ว่าผิดอะไร
ก็ถามเขาดูสิ
คืออย่างนี้
ต้องถามเขาดูเนี่ยก็เนี่ยเดินมาถามมาคุย
เขาอะ
จอนลองบอก
ที่คุยแล้วบอกว่าผมตกปลาอยู่แล้วตอนแรกผมไปเจอบารอนแล้วก็ผมก็ไปแยกตกที่นึงไกลๆห่างๆกันคราวนี้ ผมตกปลารอบที่สอง
ไม่คุยแล้วไงแต่ว่ามายิงอย่างเงี้ยมัน ก็ไม่รู้ต้องคุยอะไรเจ้าคุยเลย
ก็เป็น คนคุยกับแลกหน้าแล้วก็ยังไปถามไปเค้นถามบารอนจะเอาคำขอโทษอีกแต่ว่าคือเขาไม่ได้มีความผิดอะไรอ่ะ
ใช่เหรอ
ถ้าเป็นคุณโอเค
คือจะหาว่าฉันล่อเสือไว้กัดแกเหรอ
ขึ้นไปอ่ะขึ้นไปแป๊บหนึ่งแล้วก็ผมตกปลาอยู่แล้วก็ลากเสือลงมา
รู้ว่าเขาไม่ผิดอ่ะ ไม่ไอประเด็นตรงนั้นอ่ะตัดไปเลยว่าไม่รู้ว่าตั้งใจไม่ตั้งใจอ่ะแต่ประเด็นคืออ่ะมันต้องขอโทษหรือเปล่า
มันจะขอโทษยังไงแล้วบารอนมันไปล่อเสือไปกัดยังไงว่ายังฟังไม่เข้าใจเลยเนี่ย
ก็เสือตามเขาอ่ะเสือตามเขามา
เสือตามเขาเอาถ้า
ไม่แล้วทำไมไม่เอาเสือไปทางอื่นเล่า
ใช่ทำไมไม่
มันเป็นยังไงวะไอเสือไอเสือนั้นมันมาจากไหน
มาจากข้างบนบารอนไปวิ่งมา
ไม่รู้ได้ยินเสียงแล้ววิ่งแล้ว
แล้วก็วิ่งไปทางอื่นที่ทำไมต้องวิ่งมาทางนี้
ไม่บอกด้วยว่าเสือมา
โถไอเวนเอ้ยเสือ
เสือไม่มันไม่ควรมีปัญหาอะไรขนาดนี้อ่ะค่ะว่า มันไม่ควรขอโทษด้วยอ่ะเพราะมันไม่ใช่ประเด็นใหญ่
ใช่มันเป็นเสือป่าที่เกิดแถวๆนั้นน่ะ
ก็คือไม่ต้องขอโทษก็ได้แต่น้ำเสียงตอนนั้นที่เขาพูดยังไงเขาบอกว่ายังไง
มันก็คงตามคนน่ะ
จะเอายังไงพูดอย่างเงี้ย มันหมายความว่ายังไงอะ
ใช่แล้วก็คุณจอก็ตกปลาอยู่
แค่บอกว่า
ตามหลักอะนะ
ตั้งใจอะโอ๊ย
ตอนนี้เรื่องมันเลยไปแล้วนะ
ใช่เรื่องมันเลยถึงไปแล้วมันไม่ควรยิงตั้งแต่
มันไม่ควรยิงตั้งแต่แรกหรือเปล่าพวกลื้อน่ะ
ไม่น่าใช่นะ
รออาแลกหน้ากับอ้วมาก่อน
ข้าคิดว่านะมันข้าคิดว่า
เดี๋ยว
อะไรขนาดนั้นนะ
ใช่ทำไมไม่รออาแลกหน้ากับอ้วมา
นี่น่าจะ
แต่ที่พวกลื้อจะ
ของคุณแลกหน้าหรือเปล่า
ไอ้ยาทำไมมันเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยหรอ
แล้วลื้อไม่รู้ลื้อพูดอย่างนี้ได้ไง
ไม่ฟังสิ
ข้าว่านะมันรุนแรงมาก
เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าทำไมแล้วจะทำไมอะไรอย่างเงี้ยงั้นรอก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมลื้อไม่รออาแลกหน้ากับอ้วมาก่อน
ฉันจะไม่รู้ว่ามันรอทำไมอ่ะรอมาได้มาเปิดฉัน
ก็ตอนแรกอ่ะ
มันเปิดอะไรใครจะไปตีพวกลื้อ
ไม่ถ้าไม่ยิงอ่ะจะมาคุยทำไมจริงๆถ้าเขาคุยกับบารอนก็จบแล้วไง
น่าใส่ก็โอเคไหมมันก็แล้วแต่คนดิ
ที่ฉันยิงอ่ะฉันไม่ชอบคำพูดของเขา
แค่สลบเองอ่ะ
น้ำเสียงของเขาที่เขาพูดออกมาแค่นั้นเองอ่ะ
ไม่ตอนนี้เรื่องเสือลากอ้วว่ามันไม่เกี่ยวแล้วนะตอนนี้มันเกี่ยวคือ
ใช่มันเกี่ยวน้ำเสียงคำพูดของเขาอ่ะ เข้าใจไหม
แล้วคือพวกลืออยากจะยิงคนของพวกอ้วอย่างไงก็ได้เหรอ
ในเมืองแบบนั้นนะเขาว่า
น้ำเสียงเขาไม่ดีอ่ะแค่นั้น
ไม่แล้วพวกลืออยากจะยิงคนของพวกอ้วเมื่อไหร่ก็ได้เหรอ
ฉันอยาก
ว่าถามหน่อย
ฉันอยาก
อ้าวแล้วทำไมมันมีการอย่างเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นเหรอหรือลองบอกอ้วสิ
เอาถ้าเกิดมีคนมาพูดไม่ดีกับท่านอ่ะท่านจะชอบไหมฉันถามเนี่ย
อ๋อแต่อ้วก็ไม่เคยยิงใครกลางเมืองอย่างนั้นนะ
รู้อ่ะก็มันน่ายิงอ่ะพูดอย่างนั้นอ่ะ
ยิงแต่ก็ไม่ควรยิงหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ยิงไปแล้ว
ยังชั่งใจไม่เป็นเหรอหรือยังไง
ไม่เป็นอ่ะ
ไอ้ยิงเหรอ
โอเค เรื่องนี้จบง่ายมาก ใครยอมแพ้ก่อนเสีย30,000โอเคหรือเปล่า
ได้สิ
โอเคตามนั้น
ว่าจะเล่นยังไงเล่น7 วันไหมล่ะนับหัวไหม
วันจนกว่าใครจะยอมแพ้ ลากไปเรื่อยๆเจอที่ไหนยิงที่นั่น
ได้เลยเอาตรงนี้เลย
หืม รู้ได้ไงวะ โอ้กินยาก่อน ใครวะ กระสุนหมด กระสุนหมดเลยนะเฮ้ย
ตายสิต้องมารับชะตากรรมให้คนที่ไม่ได้ก่อน
มาสิพวกลือซวยเป็นบ้าเลย
ซวยเป็นบ้า
ไป
ไป
แล้วก็ไป
ไปเถอะ
ไปเลย
10 วินะท่าน
ไปวิ่งไปดิวิ่งดิวิ่งดิวิ่ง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 ดิ
8 7
ใครโดน
เดี๋ยวผม
ไหน ยิงทำไมอ่ะแล้ววิ่งไล่ด้วยอ่ะ ขี่ม้า อ๋อไม่มีปัญหา น่าจะฉีกไปทางซ้าย
นะเลี้ยงวัว
เลี้ยงวัว แต่ตอนเช้าพวกแกยิงฉันนะ ฉันก็ทำเหมือนกันนะฟาร์มอยู่ดีอะ
ก็ตามนั้น
ยังไงแบบว่าจะได้ไม่มั่วอะ
ตั้งกฎคืออะไรอ่ะไม่เจอที่ไหนยิงที่นั่นก็พูดไปแล้วบิงลี่
เอ้าแล้วเจ้าบอกว่าไม่เอาที่นี่ยังไง
ไม่ที่นี่ sheriff อยู่เกรงใจดีบ้าง
เราไม่ได้แข่งขันอยู่แล้วไง
ใช่
ยิงก็ฟันเลยดิ
ฟันกันเลยทั้งนั้นอ่ะ
โอ้ยเอามา
เอาเลยเหรอ
แค่นั้นเลย
พอ
ออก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 เฮ้ยเฮ้ย ยกบอกให้ยก
โอเคโอเคโอเค
ยกเลย เริ่มหมดความอดทนละ
เออ ยกเร็วสิ
โอ้ยใจเย็นเดี๋ยวโหยิง
เดี๋ยวเซต
ที่สองจะตามไปนะ
เซตเอาปืนเอามือเอาปืนจ่อปืนจ่อเดี๋ยวว่ามัดเลย เฮ้ยเอาเลยเอาเลยเลือกเอาเลยเลือกเอาเลยจะเอาอะไรอะ เลือกเองนะ Darick
เอ้าโดนยิงเลย
เอาดิเอา
อะไรอ่ะ โดนยิงเฉยเลย
ใจเย็นใจเย็น
ซีโน่วิ่งจุกอยู่นู่น
มีคนมาแถวนี้เหรอ ยิงหมาป่า
หลังบ้านมีสองตัวนะ
หมาป่าแม่มดมัน เฮ้ยมีม้า
มีม้าจอดอยู่ ในบ้านสิในบ้าน
ในบ้าน
ไม่มีอาวุธ
มีหม้อกับมีแคมป์อยู่นู่น
ไม่มีอาวุธดิไม่ได้อาวุธมา
ไม่มีคนข้างในบ้านมีคนข้างในบ้าน
เฮ้ย
แจ๋ววะ
มาขนาดนี้เลยเหรอ
บ้านมีอะไรหรือเปล่าไปดูดิ
ก็บอกว่ามีคนในบ้าน
แล้วไปไหนกันหมด
จะตายแล้วเนี่ยตาย